เลยกระดูกเราจะร่อนเลยนะครับ ก็สูตรนี้เป็นสูตรที่ เราต้องเอาไปตุ๋นก่อนให้มันเปื่อย เพราะฉะนั้นเราจะไปย่างขายได้เร็วมากย่างแป๊บเดียวไฟแรงๆแป๊บเหลืองเลยแล้วก็เนื้อร่อนกระดูกเลยนะครับผม ซี่โครงหมูย่าง
อร่อยที่สุดในสามโลก
สวัสดีครับ FC และ เพื่อนๆผู้ชมทุกท่านนะครับก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมกับผมประกิตครับผม
หนิงจ้า
ก็กลับมาทำกับข้าวกับแกล้มกันเหมือนเดิม วันนี้นำเสนอเมนูเด็ดนะครับเมนูสร้างรายได้ทำไปขายก็ได้นะครับก็ได้ซี่โครงหมูมานะครับซี่โครงหมูก็เนื้อเยอะอยู่นะครับอันนี้ก็ได้มา700 กรัมนะครับยังไม่ถึงโล ก็จะทำสูตร หมักซี่โครงหมูย่างหรือหมูอบนะครับย่างก็ได้อบก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็สูตรนี้เป็นสูตรที่ เราต้องเอาไปตุ๋นก่อนให้มันเปื่อยเพราะฉะนั้นเราจะไปย่างขายได้เร็วมากย่างแป๊บเดียวไฟแรงๆแป๊บเหลืองเลยแล้วก็เนื้อร่อนกระดูกเลยนะครับผม ก็ก่อนไปดูเครื่องหมักว่ามีอะไรมั่งก็เหมือนเดิมครับให้กำลังใจกันคนทำคลิปนะครับก็ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามคอมเมนต์กันได้นะครับก็เดี๋ยวไปดูเครื่องปรุงกันเลย ส่วนผสมก็จะมี หมูนะครับซี่โครงหมูอันนี้ก็ซื้อมาประมาณ700 กรัมนะครับมีแค่นี้ได้มาแค่นี้700 กรัมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไป ต้มก่อนนะครับประมาณสัก40 นาทีถึง1 ชั่วโมงแล้วแต่คนจะชอบเหนียวมากหรือเปื่อยมากนะครับแล้วแต่ชอบเลยนะครับผม เราก็ใส่เกลือไปสักครึ่งช้อนชานะครับเพิ่มความเค็มนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เอาหมูลงไป ตุ๋นนะครับอันนี้คนชอบเปื่อยก็ชั่วโมงหนึ่ง คนไม่ชอบเปื่อยก็สัก40 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงแล้วแต่ชอบนะครับทำทานเองก็ไปย่างเลยก็ได้แล้วแต่ชอบชอบเหนียวก็ย่างเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะตุ๋นก่อนสัก40 นาทีนะครับเดี๋ยวก็มาดูกัน ส่วนผสมที่จะไปหมักก็มี กระเทียม10 กลีบนี่ก็เป็นพริกไทยนะครับพริกไทยเม็ดก็ประมาณสัก1 ช้อนโต๊ะแล้วก็อันนี้รากผักชี3 ต้นถ้าไม่มีก็ใช้เม็ดผักชีแทนนะครับแล้วก็เป็นน้ำมันหอย3 ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว หรือซอสฝาเขียวก็ได้3 ช้อนโต๊ะแล้วก็อันนี้เป็น นมจืดนะครับนมจืด3 ช้อนโต๊ะ ก็น้ำมันพืชสัก3 ช้อนโต๊ะแล้วก็นี่ก็เป็น น้ำตาลปี๊บ1 ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ซีอิ๊วดำสัก ครึ่ง ช้อนโต๊ะหรือไม่ถึงก็ได้นะครับเพิ่มสีสันสักนิดนึงแล้วนี่ก็ เพิ่มความนุ่มด้วยผงฟูหรือเบกกิ้งโซดานะครับ ก็เดี๋ยวจะเอา3 อย่างนี้ไปโขลกรวมกันเดี๋ยวหมูเรา ตุ๋นไว้แล้วเราก็จะมาหมักนะครับผม ก็ พริกไทย กระเทียม รากผักชีนะครับ ใส่รวมกันแล้วก็โขลก นี่แหลกแล้วเดี๋ยวเราก็ไปหมักกันเลย เราก็เอาส่วนผสมทั้งหมดที่ผมบอกเบื้องต้นเมื่อกี้นะครับสำหรับสูตรหมักนะครับใส่รวมกันให้หมดนะครับแล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเดี๋ยวเราก็ พอมันเข้ากันดีแล้วละลายเข้ากันเราก็จะเอาไปหมักกับ ซี่โครงหมูที่เราตุนไว้เมื่อกี้นะครับผม อันนี้ผสมเข้ากันแล้ว แล้วก็อันนี้ที่เราตุนไว้อันนี้ผมตุน40 นาทีนะครับก็จะเอามาหมักนะครับ เอาลงไปหมัก แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน อันนี้ถ้าเรารีบนะก็หมักสัก20 นาทีได้นะครับแต่นี้ผมจะหมักไว้สัก3 ชั่วโมงให้เข้าเนื้อดีๆหน่อยนะครับผมถ้าเป็นไม่ได้ก็หมักข้ามคืนไปเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาไปซีลไว้ หมักสัก3 ชั่วโมงวันนี้นะครับผม นะครับผมก็เอาพลาสติกแล้วไปก่อน เอาหมักไว้สัก กะว่าสัก3 ชั่วโมงวันนี้นะครับผม ถ้าไม่มีเวลาก็สัก20 นาทีก็โอเคแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะแลบไว้3 ชั่วโมงเดี๋ยวก็มาย่างกัน อันนี้ผมก็หมักไว้3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปย่างกันนะครับย่างก็ไม่ต้องย่างอะไรมากมายเพราะว่าเราตุ๋นไว้สุกแล้วนะครับย่างเพื่อให้เหลือง เวลาเราทำขายก็แป๊บเดียวนะเราก็ขายได้เลยเพราะของเราสุกมาแล้ว โอเคเดี๋ยวไปย่างกันเลย เราก็มาย่างกันละไฟก็ไม่ต้องอ่อนมากนะครับเพราะว่าเราย่างให้เหลืองนะครับผม หรือใครจะไปอบหม้อลมร้อนก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าย่างเตาถ่านน่ะมันจะได้กลิ่นของควันไฟด้วยมันจะอร่อยกว่านะครับผม เดี๋ยวก็มาดูกันตอนสุกเลย ย่างให้เหลืองตามชอบ เราก็ย่างกันมาเหลืองตามชอบนะครับนี่ก็เหลืองประมาณนี้ เพราะว่าของของเรามันสุกอยู่แล้วนะครับย่างให้หอมให้เหลืองเฉยๆ แค่นี้เดี๋ยวเราก็ออกไปจัดจานชิมกันเลย ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนู ซี่โครงหมูอบหรือซี่โครงหมูย่างนะครับสูตรเนื้อนุ่มเปื่อย นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวก็ดูเลยกระดูกเราจะร่อนเลยนะครับ ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ ซี่โครงหมูอบหรือหมูย่างได้เหมือนกันทั้งอบทั้งย่างนะครับ ก็ทำขายก็ดีนะครับเพราะว่ามันจะรวดเร็วมากเลยย่างแป๊บเดียวก็ได้ขายเลยเพราะว่าเราสุกอยู่แล้ว เพียงแต่เราเอาไปย่างให้มันหอมควันแล้วก็ให้เหลืองนะครับผม ก็ไม่เสียเวลาแล้วชิมกันเลยนะครับนี่ เขาก็จะเปื่อยเนี่ยฉีกออกมาอย่างเงี้ยเปื่อยเลยนะครับผมก็ ทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดได้หมดนะครับผม ร่อน ออกไปเลย อันนี้ผมตุ๋น40 นาที ถ้าคนต้องการเปื่อยเยอะกว่านี้ก็1 ชั่วโมง แต่ถ้าไม่ต้องการเปื่อยมากก็ครึ่งชั่วโมง แล้วนี้หมักไว้3 ชั่วโมงเข้าเนื้อ หอมหอมเครื่องฮะ หอมเลยอะ สูตรนี้ เอาไปหมักทำขายกันได้ เพราะว่า ผมหมักอะไรผมก็ไม่เคยกักอยู่แล้วบอกตรงๆนะหมักอันนี้เรียกว่าเป็นสูตรนมสด หรือไอ้ไม่นมสดก็กะทิก็ได้แล้วแต่ชอบนะ ของสร้างอาชีพเราก็มาฝากกันแฟนคลับนะครับ สำหรับแฟนคลับที่ติดตามผมอยู่แล้วก็แฟนคลับใหม่ๆนะครับ ถ้าเจอแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับให้กำลังใจกันคนทำคลิปก็อยากได้ตรงนี้แหละคอมเมนต์กดติดตามนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาใหม่นะครับก็วันนี้ผมสองคนต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวมีเด็ดเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ